การหัวหน้ากลุ่มงานคนที่หนึ่งนะครับมาเป็นตัวแทน นะครับแล้วก็มี อาจารย์ ครูต้อยครูน้ำครูปอ มีนกเอ๊ะกี่คนแล้ว ครูต่ายด้วยอีกคนหนึ่งเป็น7ท่านวันนี้เพราะฉะนั้น เพื่อความรวดเร็วนะครับ เข้าทีละ7ท่าน เมื่อเสร็จแล้วท่านก็มานั่งที่นะครับหัวแถวเริ่มจากตรงไหนดีตอนนี้เนาะตรงนี้นะ มาจากพี่ต้นทุนมาก็นับมา7ถึงพี่ด้านะครับ ก็ไปทีละ7ทีละ7ทีละ7นะครับจะได้ใช้เวลาน้อยกระชับกระชับนะครับ นะฮะก็ตามนี้ นะไม่ใช่ สมมุติ พี่หมวย ไป ตรง อาจารย์น้ำพี่หมวยบอกอยากลดคูปอจังเลย ไม่ได้ว่าไปนอกรอบไปนอกรอบอันนี้เราไปนอกรอบแต่ว่าในพิธีขอเป็นอย่างนี้เนาะ ไม่งั้นมันจะไม่เป็นระเบียบแล้วมันจะเสียเวลานะครับมันจะเสียเวลา นะครับ อ่ะเสร็จแล้วรบกวนทุกท่านนั่งประจำที่นะครับ เดี๋ยวจะได้เชิญผอ.
พอมาที่พี่เหน่งเสร็จก็มาตรงนี้
เป็นท้ายที่ให้พี่ต่าย
ไม่ เดี๋ยวเขาจะเข้าแถวไง เจ็ดคนพร้อมกันลง อย่างนี้
อ่ะ จุด บอกพี่ต่ายเลย บอกพี่ต่ายเชิญผอ.มาด้วย คุณต้อยสวัสดีครับ อ่ะเดี๋ยวเชิญครูต้อยที่โต๊ะนะครับ ครูต้อยเว้นจากครูปอมาทางนี้หนึ่งเก้าอี้นะครับ เว้นมาทางฝั่งนี้หนึ่งเก้าอี้ ใช่ใช่ใช่ เป็นมาที่หนึ่งนะพี่ต่าย คุณต้อยแล้วก็พี่ต่าย อ่ะเดี๋ยวในระหว่างพิธีนะครับ ใครจะเป็นตากล้อง ใครจะเป็นตากล้องยืนประจำที่เลยฮะ จะได้ไม่เกะกะจะได้ไม่ชนกันเนาะใครจะเป็นตากล้องจริงๆเราอยากให้มีสองมุมนะมุมนี้หนึ่งมุมนู้นหนึ่ง ใครจะเป็นตากล้อง อาจุด เอียวมุมได้ไหมอ่ะอยากให้ได้สองมุมเลยอ่ะ ขออนุญาตเชิญคุณดุสิตนะฮะคุณดุสิต คุณสิทธิ์ปรบมือต้อนรับคุณดุสิตนะครับ เป็นรักษาการ คนที่หนึ่งนะฮะหัวหน้ากลุ่มงานดุริยางค์สากลมาแทนหัวหน้านครนะครับหัวหน้านครพักร้อน คุณต่ายครับคุณต่าย ตรง คุณต่ายพี่ต้อยขยับ โทษเอาไงดี โอเค เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวพอผอ.มาถึงเนี่ยก็จะได้เริ่ม